สวัสดีครับ มาวันนี้เราอยู่กันใน Forza Horizon ภาค 5 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับตัวแรงขับหน้าจากค่าย Ford หน่อยนึงละกันนะครับ เราโยกไปทางฝั่งรถอเมริกาบ้างนะ ที่อยู่กับเราเนี่ยเป็นตัว Ford Fiesta Generation ที่ 7 นะครับ ที่เริ่มต้นผลิตตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปี 2023 นะ มันคือ Fiesta ตัวใหม่ล่าสุดนั่นแหละนะครับ ณ ปัจจุบันเลิกผลิตไปแล้ว และทางสื่อต่างประเทศเขาบอกไว้ว่าทาง Ford เนี่ยจะไม่ผลิต Fiesta อีกแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะ รถคันนี้จัดอยู่ในคลาสของ B segment นะครับ แต่ทาง Ford จะเรียกมันว่า Super Mini นะ บอดี้จะมี 3 ประตูกับ 5 ประตู Hatchback นะครับ ของเราเป็นตัว 5 ประตู Hatchback นะ แล้วเป็นเครื่องวางหน้าขับหน้านะครับ ของเราเป็นโฉม ST นะ เป็นเครื่องยนต์ 1,497 cc หรือว่า 1.5 ลิตร EcoBoost นะครับ รหัสเครื่องว่า Dragon เนี่ยเป็นเครื่อง 3 สูบเรียงนะครับ เทอร์โบนะ 197 แรงม้าที่ 6,000 รอบนะครับ แล้วก็ torque 290 นิวตันเมตรที่ 1,600 รอบนะ ในส่วนของเกียร์ตัว ST จะเป็นเกียร์ 6 speed manual เท่านั้นนะครับ แต่มันจะมีเป็นโฉมเกียร์ธรรมดา 5 speed ด้วย แล้วก็ 6 speed ออโต้ และตัวที่เทพที่สุดจะเป็นตัวเกียร์ 7 speed Dual Clutch นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะ0ถึง100อยู่ที่ 6.3 วินะ top speed 232 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1,250 กิโลบวกลบ 50 เนี่ย เพราะว่ามันมีออปชันหลายอย่างมากๆ ภายในโคตรเท่เลยมีคาร์บอนด้วยคุณดูสิ เท่มากจริงๆนะ ราคาขายอยู่ที่ 28,000 เหรียญนะครับ หรือประมาณ 950,000 บาท ไม่รวมภาษีนำเข้านะ ถ้าเกิดเข้าไทยก็อยู่ประมาณเกือบๆ 3 ล้านแหละเนาะ ถือว่าแพงแหละ แพงมาก <laughs> แต่ performance ก็โหดอยู่นะ นี่เป็นไงเกียร์ manual นะครับ ก็ไปเราไปลุยกันดีกว่า เป็นไง โคตรเท่บอกเลยนะครับ Redline เริ่มต้นที่ 6,500 นะ กล่องตัดที่ประมาณ 7,200 นะครับ เท่ดีนะถ้าเกิดดูตรงนี้คุณดูดิ แต่ถ้าเกิดมองทางท้ายนี่รู้สึกเหมือนตัวเปอร์โย 206 มากเลยนะ <laughs> น่าเสียดายนะที่โฉมในเกมนี้มันไม่ใช่ตัว 3 ประตูนะครับ แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าไอตัว Ford Fiesta Generation ที่ 6 ที่วางขายในบ้านเราอะนะครับ แม่งผลิตตั้งแต่ปี 2008 ถึงปี 2019 อะ ถือว่าเป็นโฉมที่ลากขายยาวนานมากๆนะครับ ขนาดผลิตตัวใหม่แล้วอะในปี 2017 ใช่ไหม มันยังผลิตตัวเก่าขายต่ออีกตั้ง 2 ปีเนี่ย <laughs> และทางสื่อต่างชาติอ่ะเขาบอกว่าไอ้เจ้า Ford Fiesta Gen 7 ของเราตัวนี้นะครับ มันจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะ มันคือ Last Super Mini Fiesta เว้ย ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่หรอก เพราะว่ามันถือว่าเป็นรถที่มีประวัติมาอย่างยาวนานมากๆ เป็นรถในตำนานก็ว่าได้นะของเราตัวนี้ ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูนะครับ Ford Fiesta Gen 1อ่ะเริ่มต้นผลิตตั้งแต่ปี 1977 ถึงปี 1983 เลยนะครับ คุณคิดว่าเขาจะโยนชื่อนี้ทิ้งไปเฉยๆหรือเปล่าล่ะ ผมคิดว่าไม่นะ อาจจะรอซุ่มพัฒนาออกตัวใหม่อยู่ อาจจะมาเป็นรถไฟฟ้า 100% ก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะ เพราะตอนนี้ทาง Ford ก็เริ่มมาเล่นรถไฟฟ้าแล้ว ซึ่งจะ work หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เราขอพาย้อนความไปใน Gen 1 นิดนึงแล้วกันนะครับ Gen 1 เนี่ยเริ่มต้นโปรเจกต์ตั้งแต่ปี 1972 เลยนะครับ โดยตั้งชื่อโปรเจกต์ไว้ว่า Bobcat เขาจะสร้างรถออกมาเพื่อแข่งขันกับค่ายอิตาลี ค่ายฝรั่งเศส แล้วก็เยอรมันด้วยนะครับ คู่แข่งก็จะเป็นพวกแบบว่าพวกค่ายเฟียตเปอโยอะไรแบบนั้นนะ ซึ่งจะขอไม่เจาะลึกแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเจาะลึกในตัว Fiesta Gen 1 อีกทีหนึ่ง คิดว่าในเกมนี้น่าจะเอาเข้ามา หรือเอาเข้ามาแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้หาข้อมูลมาเลย <laughs> วางเป้าหมายไว้ว่าจะผลิตรถแบบว่ามินิแวนแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงปี 1972 นะ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นคิดโปรเจกต์แล้วก็พัฒนากันในปี 1973 นะครับ พอโอเค เป้าหมายชัดเจนแล้วว่าเราจะสร้างรถเป็นทรงแบบนี้ เป็นรถวางหน้าขับหน้า พอได้โปรเจกต์เสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมครับ ทางค่าย Ford ก็เลยแบบว่าอ่ะเริ่มต้นพัฒนาได้เลยตั้งแต่ปี 1973 นะครับ อารมณ์เหมือนแบบว่าในปี 72 อ่ะแค่คิดโปรเจกต์เฉยๆนะ พอปี 73 ก็เอามาประชุมแล้วก็สรุปกันว่า อ๋อ แนวทางของรถที่เราจะผลิตเนี่ยจะเป็นรุ่นนี้แบบนี้หน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เริ่มต้นพัฒนาตั้งแต่ปี 1973 เลยนะ 72 แค่เริ่มต้นคิด 73 เริ่มต้นลงมือทำนะครับ และทางนักข่าวก็แบบว่ารู้แหละว่า เอ้ย ทาง Ford กำลังซุ่มพัฒนารถยนต์รุ่นนี้อยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นรถรุ่นอะไร แล้วก็ใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า Bobcat ก่อนที่ในปี 1975 นะครับ ทาง Ford จะออกมายอมรับว่า อ่ะ เขากำลังพัฒนารถยนต์ทรงแฮชแบ็กอยู่ แต่ในตัวแรกรู้สึกว่าจะเป็นโฉม 3 ประตูนะครับ ว่าชื่อ Ford Fiesta แล้วก็เปิดตัว Fiesta Gen 1 จริงๆเนี่ยในปี 1976 นะครับ ณ งาน 24 ชั่วโมง of Le Mans นะ ซึ่งก็นั่นแหละ เราจะขอไม่เจาะลึกมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปเจาะลึกใน อนาคต <laughs> ถือว่าเป็นรถที่เท่มากๆนะครับ เอาจริงนะ โคตรเท่เลยนะเว้ย ที่บ้านผมก็เคยมีอยู่นะ เป็นของญาตินะครับ ณ ปัจจุบันขายไปแล้ว เพราะว่า แม่งไม่มีอะไหล่เว้ย เครื่องยนต์มันเสียใช่ไหม เข้าไปเบิกในศูนย์แล้ว ศูนย์ก็ไม่มีอะไหล่ขายนะ ก็เลยไปเบิกอะไหล่ที่เชียงกงเว้ย แล้วเอามาซ่อมแบบว่าหมดไปประมาณ 70,000 อะ เชื่อไหมว่าวิ่งได้ไม่ถึง 3-4 เดือนอะ แม่งพังอีกแล้ว พังเหมือนเดิม <laughs> ปัจจุบันก็เลยขายไปแล้ว ผมก็บ่นอยู่นะว่าทำไมไม่เอาไปวางพวกเครื่อง 2ZZ 1NZ หรือว่า L15 วะ 6-7 หมื่นนี่วางเครื่องเหลือเลยนะ แล้วก็ขับได้แบบยาวๆชิวๆเลย ในตัวเก่า Gen 6 อะนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ซึ่งก็ช่างมันละกันนะครับ ไป เราไปแต่งรถกันดีกว่า ปี 2023 Ford Fiesta ST นะครับ รถมันจะได้ Facelift ในช่วงปี 2022 นะ แสดงว่าคันนี้ได้ torque เพิ่มนะครับ 197 แรงม้า torque 320 นิวตันเมตรนะครับ จริงๆที่เราว่าไปเป็น 290 ใช่ไหม มันจะได้ Facelift เป็น 320 ในช่วงปี 2022 นะครับ กะว่าจะเก็บไว้หน่อยแม่งเฉลยกูตอนนี้เลยอะ <laughs> 1,205 กิโลนะครับ หน้าหนัก 63% นะ 1,497 ซีซี คันนี้ wide body ไม่ได้นะ เป็นรถขับหน้านะ แต่มีชุดแต่งแม็กตันนะครับอีกแล้วนะเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยตัวฮุนไดใช่ไหม เหมือนกันเลยป่าวะเนี่ยใช่ไหมแทบไม่ต่างกันเลย เอ้ยข้างหลังเยอะเยอะ ไอ้อันนี้เปลี่ยนท่อด้วยคุณดูดิโคตรเท่ อันนี้ไม่อะ diffuse เท่นะแต่ทำไมท่อมันเป็นอย่างนี้วะอันนี้อะ โหขัดใจวะผมว่าอันนี้สวยนะ แต่คุณดูท่อมันดิ ทำไมพี่ไม่เปลี่ยนท่อให้ผมหน่อยใช่ไหม <laughs> แล้วถ้าเกิดเรามาเทียบกับตัวนี้ อ๋อทรงเดียวกันเว้ยแต่เพียงแค่มันเปลี่ยนตรงนี้เนี่ย แค่ตรงนี้แบบว่ามันห่างๆแล้วก็อันนี้แบบถี่ๆใช่ไหมแต่จริงๆอันนี้เท่กว่านะทำไมไม่เป็นท่อใหญ่วะ ขอไปนี้แล้วกัน ข้างๆก็2กรุ๊ปนะครับ อันนี้อารมณ์แบบเรียบๆเลย เผลอไปเหยียบนี่หักนะเนี่ย ใส่ไปอันนี้ไปแล้วกัน เบรกก็เดิมๆเลยนะครับไม่ได้พิเศษอะไรเลยไม่มีโลโก้ S ทง ST ด้วย งกจังวะใช่ไหม ใส่ยาง Forza ไปแล้วกัน แม็กขอใส่เป็นตัวนี้ไปแล้วกันนะครับเราไม่รู้ว่าเราจะใส่เป็นอะไรดีอะ ภาพจำต่อ Ford ที่ว่าใส่แม็กไม่รู้เลยนะว่าเขาใส่เป็นแม็กอะไรเดิมๆเป็นยาง205ขอบ18นะครับล้อนะ ออฟเซ็ตมันเลิกดิ <laughs> เอ้ยถ้าเกิดเอาใส่รถกระบะแล้วมาใส่แม็กนี้น่าจะเท่ว่ะเนาะข้างหลังก็18เท่ากันยาง205เท่ากันนะครับ นี่แม่งรอรถกระบะป่าวะเนี่ยใช่ไหม ไม่เป็นไรใส่ไปเถอะ คือถ้าเกิดเป็น BMW เราก็นึกถึงอะไร BBS ใช่ไหม ถ้าเกิดเป็น Mitsubishi เราก็นึกถึงอะไรวะ N-Guide ป่ะใช่ไหม เออนั่นแหละไม่รู้จำไม่ได้ แต่พอ Ford แล้วนึกไม่ออกเลย ไม่อะไรเราวัยรุ่นบ้านนอก <laughs> อันนี้เป็นท่อเดิมๆนะครับ ท่อ street อันนี้ท่อสปอร์ต ทำไมมีความรู้สึกว่าเสียงมันไม่ต่างกันเลยวะอันนี้ท่อ race ใช่ไหมรู้สึกไม่ต่างเลยจากเดิมๆ197เป็น439นะครับจาก torque 320เป็น603นะจากน้ำหนัก 1,205 กิโลเป็น 1,040 กิโลใช่ไหมน่าใช่แหละหน้า63เป็น58นะครับขยายขึ้นมาเป็น 2,000 ซีซีนะ เดิมๆมีเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีเป็นสีขาวสีขาวเท่มาก สีบรอนซ์ เทาใช่ไหมแล้วก็สีเขียว <laughs> สีนี้ก็สวยแล้วก็สีแดงนะครับเราขอไปเป็นสีนี้แล้วกันนะไม่ได้ทำรถสีเขียวในช่องมานานมากแล้ว น่าเสียดายที่คันนี้มาทำฝากระโปรงไม่ได้นะ ไปเป็นสายซิ่งเลยเพ่ใช่ไหม โอ้เสียดายทำไมข้างหลังมันทำไอ้นี่ไม่ได้วะเนี่ยอยากทำสีสปอยเลอร์หลังข้างบนอะ ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย โอ้กรุ๊ปเยอะ กรุ๊ปที่3ตรงไหนเอ่ยอ๋อขอบ ไม่ของเดิมเท่อยู่แล้วของเดิมมันเป็นตัวหนังสือเว้ยพอเปลี่ยนสีแล้วมันกลายเป็นแบบว่าเนี่ยดูดิ Made in Japan นี่ดูโอ้เป็นไง พ่อหนุ่ม taste ดี <laughs> เอาลิฟต์นี่ข้างนอกมันคือสีโครเมียมหรือสีขาวอะ โครเมียมใช่ไหม แต่ล้อดำนี่ดุมากเลยนะ หรือจะไปเป็นแนวนี้ดี นี่กลัวมันเงาไม่พอเพิ่มความเงาให้อีกใช่ไหม ไม่เอาไม่เอาแค่นี้แหละเนาะปั๊มเบรกก็สีแดงเลยนะครับขี้เกียจเปลี่ยน ไงได้ไหม สายซิ่งนะครับ ไปเลยดีกว่า Redline เริ่มต้นที่ 7,500 นะครับ กล่องตัดที่ประมาณ 7,700 นะ เวลาเร่งเครื่องและถอนคันเร่งอะรอบเครื่องมันตกช้ามากเลยนะ อันนี้เราใส่เป็นยาง semi-slick มานะครับลาย Forza นะถ้าเกิดไปใส่ยาง slick มาก็จะหนึบกว่านี้อีก ไม่เป็นไรแค่นี้เราพอแล้วเราเน้นเท่ ถึงตอนขับจะมองไม่เห็นเลยก็เถอะนะ <laughs> เอ้ยเพิ่งสังเกตเห็นคุณดูดิมันมีสปอยเลอร์ตรงตูดออกมาด้วยใช่ไหม ไอ้ตรงข้างล่างตรงข้างบนไฟท้ายอะ เหลียวไม่อยู่ พักนี้รู้สึกว่าคนมาเล่นในเกม Forza นี่เยอะมากเลยนะ สมัยก่อนนานๆจะเจอสักคนทีหนึ่งเว้ยตอนนี้คือแบบว่าไปตรงไหนก็เจอ รู้สึกว่าเสียงไม่สะใจเลย สู้ฮุนไดไม่ได้หรือด้วยความที่มันเป็นรถ3สูบปะใช่ไหม มันเป็นเครื่อง3สูบอะเนาะ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ทางซ้ายเป็นความเร็วนะเป็นไมล์นะครับทางขวาเป็นวัดรอบนะแล้วก็มีเกียร์บอกด้วยเป็นเกียร์ manual และยังจะมีเกียร์บอกด้วยเหรอเนี่ยเพื่อใช่ไหมคงไม่มีใครลืมแบบว่าคันเกียร์หรอกมั้งว่าอยู่ตำแหน่งไหนอะ แล้วก็มาถัดมาที่รถของเรานะครับ รถคันนี้จะอยู่บนพื้นฐานของ Ford B2E Platform นะครับมันคือแพลตฟอร์มที่ใช้มาตั้งแต่ปี 2008 เลยนะในตัวนี้ ใช้ร่วมกันกับตัว Ford Fiesta ตัว Gen 6 ด้วยนะครับใช้ทั้ง Gen 6 Gen 7 เลยนะเพราะงั้นหน้าตามันจะออกเดิมๆหน่อยเพราะมันใช้แพลตฟอร์มตัวเดียวกันเพียงแค่เปลี่ยนไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็บอดี้นิดๆหน่อยๆนะครับ นอกจาก Fiesta แล้วนะครับมันจะอยู่ในตัว EcoSport B-Max แล้วก็ตัว Ford KA แล้วก็ Ford Puma ด้วยนะครับแล้วก็มี Ford Transit ด้วยเนี่ย สำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยเสียดายว่า Ford ไม่ผลิตรถขับหน้าแล้วใช่ไหมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันยังมีอยู่นะครับเขาแค่ขยับ จากตัว Fiesta เนี่ยไปเป็นตัว Ford Puma แทนนะครับในตัว Ford Puma ก็เป็นรถ5ประตูทรงแบบของเราตัวนี้เลยนะครับแต่เพียงแค่ในตัว Ford Puma นะครับมันจะไม่ใช่รถทรง Super Mini แล้ว มันคือตัว SUV นะครับไม่ใช่รถทรง Hatchback แล้วนะถึงมันจะมี5ประตูแบบของเราก็เถอะ แล้วก็ณปัจจุบันรถแข่งใน WRC ของค่าย Ford ก็เป็นตัว Ford Puma ด้วยนะครับซึ่งขอพูดนิดนึงแล้วกันนะครับคลิปที่แล้วเราพูดไปใช่ไหมว่าใน WRC นะครับคะแนนของทีมโรงงานฮุนไดนำมาเป็นที่1ใช่ไหม แล้วก็เขายังไม่ได้แข่งสนามสุดท้ายใช่ไหมครับแต่ว่าณปัจจุบันที่อัดคลิปเนี้ย เขาแข่งสนามสุดท้ายไปแล้วเว้ยแล้วเป็นอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆด้วยคือทาง Toyota ชนะสนามสุดท้ายทำให้คะแนนอันดับ1ของทีมโรงงานนะครับไม่นับ คนที่ได้แชมป์และก็รถแข่งที่ได้แชมป์นะเป็นของ Toyota เว้ยคะแนนของทีม Toyota อยู่ที่561คะแนนนะครับแล้วก็ทีม Hyundai อยู่ที่558คะแนน น่าเสียดายมากเลยนะ <laughs> ไม่งั้นปีนี้ทาง Hyundai จะได้ทั้งแชมป์โลกและก็แชมป์ของทีมโรงงานเลยนะครับน่าเสียดายจริงๆ แต่นั่นแหละสนามสุดท้ายมันแข่งที่ญี่ปุ่นน่ะทีม Toyota ทีมเจ้าบ้านน่ะก็ต้องเอาหน่อยป่าวะใช่ไหม น่าเสียดายน่าเสียดาย แต่จริงๆแอบเสียเปรียบนะเว้ยเพราะว่ารถแข่งของทีม Hyundai มีแค่4หรือ5คันใช่ไหมจำไม่ได้แล้วว่าพูดไปในคลิปที่แล้วส่วนของ Toyota มี7คันเลยนะเว้ยอันนี้ผมจำได้ Toyota มี7คัน <laughs> รถแข่งเยอะกว่าคะแนนมันก็ต้องนับได้เยอะกว่าใช่ไหมเกี่ยวปะไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งก็ช่างมันเถอะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรถคันนี้เลยนะยกมาทำไมก็ไม่รู้นั่นแหละ <laughs> เอานะนิดนึงนะความเคลื่อนไหวของ ในสนามแข่งนะครับ แต่ทางฝั่งแชมป์โลกก็เป็นของ Hyundai อยู่ดีไอ้น้อง และในตัวของเราตัวนี้นะครับมันจะมีเป็นเครื่องยนต์ 1.0 1.1 1.5 NA Turbo เป็นเครื่อง3สูบเรียงหมดเลยนะสำหรับโฉมเบนซินนะครับจะมีแค่โฉมดีเซลที่ได้ใช้เครื่อง4สูบเรียงเป็นเครื่อง 1.5 ลิตรเท่านั้นนะครับ ในตัวเริ่มต้นจะเป็นเครื่อง 1.1 ลิตรนะครับ NA นะแรงม้าอยู่ที่ 69 ตัวกับ 84 ตัว torque 108 นิวตันเมตรนะครับ ถัดมาในโฉม 1.0 จะเป็นเครื่องเทอร์โบนะแรงม้าอยู่ที่ 99ไปถึง 153 เลยนะครับ ในตัวที่แรงที่สุดจะเป็นโฉม Plug-in Hybrid นะครับ PHEV นะแรงม้าอยู่ที่ 153 ตัว และก็ torque 220 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100อยู่ที่ 8.4 วินะ top speed 219 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันแล้วกันนะ ไปทดสอบ top speed ดีกว่า โคตรเท่นะครับรถที่เท่จริงๆนะ ถ้าดูอย่างนี้ขึ้นมาเป็นรถที่เท่มากนะเอาจริงชอบนะ ถ้าไม่ติดว่า พักนี้รู้สึกว่ารถจากค่ายฟอร์ดจะมีปัญหาเยอะใช่ไหม มันต้องขับหน้าเว้ยมัน burn ได้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเราไม่กล้า confirm เว้ยเพราะว่าคุณลองนึกสภาพดูสิว่า Fiesta ที่ทางบ้านผมใช้อะซื้อตั้งแต่แบบว่าที่มันเปิดตัวแรกๆเลยนะเว้ยและก็ใช้มาจนถึงปีนี้เลยนะเพิ่งจะขายไปเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วเอง ไม่มีปัญหาเลยเว้ย เพราะงั้นผมจะบอกตลอดเวลาว่าการที่เราไม่เจอปัญหาไม่ได้แปลว่ารถมันไม่มีปัญหานะ นึกออกไหมมันจะชอบมีคนไปพูดแบบว่าเอ้ยผมใช้รถรุ่นนี้อยู่ไม่เห็นมีปัญหาเลยครับคนนู้นมีปัญหาคนนี้มีปัญหาเฮ้ยผมไม่มีเลยการที่คุณไม่เจอปัญหาไม่ได้แปลว่ารถมันไม่มีปัญหาเว้ย แต่ผมไม่ได้บอกว่า Ford มีปัญหานะ <laughs> ไม่งงนะ ฟังดีๆนะครับ แล้วก็อย่างที่เราว่าไปว่าในตัว 1.5 ลิตรของเราตัวเนี้ยในโฉมปี 2018 ถึงปี 2022 นะครับมันจะเป็นเครื่อง 197 แรงม้าใช่ไหม torque 290 นิวตันเมตรนะครับหลังจากปี 2022 มันจะได้รับการ facelift 1 ครั้งนะครับ อัปเกรด torque ขึ้นไปจากแรงม้า 197 เท่าเดิมแต่ว่า torque ขยับเป็นจาก 290 เป็น 320 นะครับและในโฉมตัวดีเซลจะเป็นเครื่อง 1.5 ลิตรเทอร์โบนะครับแรงม้าอยู่ที่ 84 ตัว torque 215 นิวตันเมตรนะครับในรุ่นเริ่มต้นนะ และมันจะมีเป็นโฉมตัวแรงด้วยคือ 118 แรงม้าและก็ torque 270 นิวตันเมตรนะครับ ถือว่าโหดอยู่นะ ภายในก็โคตรล้ำคุณดูดิมีคำว่า ST โชว์ด้วย แล้วก็มีเป็นอารมณ์ตะแกรงแบบว่าคาร์บอนด้วยใช่ไหม แต่รถมันเล็กนะ ดูภายนอกเหมือนจะใหญ่อะในตัวเก่าอะแต่ห้องโดยสารแคบมากนะครับ แต่ถึงจะแคบยังไงผมก็เคยอัดแบบว่า7คนมาแล้วอะ <laughs> ด้วยทรงรถกระป๋องแบบนี้นะครับซึ่งก็ช่างมาแล้วกันเนาะปะสำหรับวันนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายถ้าชอบก็ฝากกดติดตามหน่อยเลยกันนะ Subscribe อะ Subscribe Subscribe 303นะครับโคตรจะแรงเลยนะพี่ เข้าโค้งนี้โดยไม่ต้องเบรกเลยนะพี่เพราะว่ารถมันไม่แรง แปลกๆเมื่อกี้ยังชมว่ามันแรงอยู่เลย <laughs>